ผมกลุ่มที่เก้าหัวข้อเรื่อง กฎหมายเกี่ยวกับเทคโนโลยีและสิทธิทางปัญญา นอกจากวัตถุที่มีรูปร่างอันถือเป็นทรัพย์ ซึ่งบุคคลสามารถถือเอากรรมสิทธิ์นั้นได้ บุคคลยังมีสิทธิ์ในวัตถุที่ไม่มีรูปร่าง ที่กฎหมายยอมรับและให้ความคุ้มครอง หรือเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาได้แก่ ผลผลิตอันเกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นหรือการสร้างสรรค์ของมนุษย์ ซึ่งเน้นถึงผลของสติปัญญาและความชำนาญ โดยไม่คำนึงถึงชนิดของการสร้างสรรค์ และวิธีในการแสดงออก กฎหมายสำคัญในการคุ้มครองการสร้างสรรค์ การประดิษฐ์ หรือคิดค้นสิ่งใหม่ ๆ มีที่เกี่ยวข้องดังดังนี้ หนึ่ง ลิขสิทธิ์ สอง สิทธิบัตร สาม เครื่องหมายการค้า
กฎหมายลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์หมายถึงสิทธิแต่ผู้เดียว ที่จะทำที่จะกระทำการใดๆ เกี่ยวกับงานที่บุคคลได้สร้างขึ้น กฎหมายลิขสิทธิ์มุ่งคุ้มครองงานที่บุคคลได้สร้างขึ้นด้วยตนเอง ไม่ให้ใครมาลอกเลียนแบบ สอง งานสร้างสรรค์ที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ งานสร้างสรรค์ที่มีลิขสิทธิ์ประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง งานวรรณกรรม เช่น หนังสือ จุลสาร สิ่งเขียน สิ่งพิมพ์ สองจุดสอง งานนาฏกรรม เช่น การรำ การทำท่า หรือการเต้น สองจุดสาม งานศิลปกรรม เช่น งานจิตรกรรม งานประติมากรรม และงานสถาปัตยกรรม สองจุดสี่ งานดนตรีกรรม เช่น คำร้อง ทำนอง การเรียบเรียงเสียงประสาน สองจุดห้า งานโสตทัศนวัสดุ สองจุดหก งานภาพยนตร์ สองจุดเจ็ด งานสิ่งบันทึกเสียง สองจุดแปด งานแพร่ภาพแพร่เสียง เช่น การกระจายเสียงทางสถานีวิทยุ หรือภาพทางสถานีโทรทัศน์ สองจุดเก้า งานอื่นใดอันเป็นงานในแผนกวรรณคดี แผนกวิทยาศาสตร์ หรือแผนกศิลปะ งานสร้างสรรค์ที่ไม่อาจมีลิขสิทธิ์ สามจุดหนึ่ง ข่าวสารประจำวันและข้อเท็จจริงต่างๆ สามจุดสอง รัฐธรรมนูญและกฎหมาย สามจุดสาม ระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งคำชี้แจง สามจุดสี่ คำพิพากษา คำสั่ง คำวินิจฉัย และรายงานของทางราชการ สามจุดห้า คำแปลและการรวบรวมสิ่งต่างๆ สามจุดหก ความคิดขั้นตอนกรรมวิธี ระบบ วิธีใช้หรือวิธีทำงาน แนวความคิดหลักการ การค้นพบ
การได้มาซึ่งลิขสิทธิ์ งานใดที่จะมีลิขสิทธิ์ตามกฎหมายหรือไม่นั้นพิจารณาจากความเป็นจริง ว่าได้มีการสร้างสรรค์ผลงาน อันควรเป็นที่ยอมรับคุ้มครอง ตามพรบลิขสิทธิ์หรือไม่ โดยไม่ต้องไปจดทะเบียน ไม่ต้องแสดงการสงวนสิทธิ์ หรือทำตามแบบแผนแต่อย่างใด หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ สิทธิ์ในสิทธิ์จะเกิดขึ้นโดยทันที นับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้สร้างสรรค์ผลงานนั้นขึ้น ดังนั้น เจ้าของลิขสิทธิ์ ควรที่จะปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ของตนเอง โดยการเก็บรวบรวมหลักฐานนับตั้งแต่วันสร้างสรรค์ผลงานนั้นขึ้น เพื่อประโยชน์ในสิทธิ์ของตนเอง ผู้ที่มีลิขสิทธิ์ ผู้ที่มีลิขสิทธิ์นอกจากจะเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานแล้ว บุคคลอื่นอาจจะมีลิขสิทธิ์ในผลงานนั้นก็เป็นได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงต่างๆ ดังนั้นผู้ที่มีลิขสิทธิ์จะเป็นบุคคลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ สร้างสรรค์ผลงานโดยตนเอง หรือร่วมกับคนอื่น สอง ผู้สร้างสรรค์ในฐานะพนักงานหรือลูกจ้าง สาม ผู้ว่าจ้าง สี่ ผู้ประกอบกันเข้า ห้า กระทรวง กรม หรือหน่วยงานของรัฐ หก ผู้รับโอนสิทธิ์ เจ็ด ผู้ที่เป็นชนชาติภาคีสัญญาระหว่างประเทศ แปด ผู้ที่พิมพ์โฆษณาโดยใช้นามแฝง หรือผู้ที่ใช้ปากกาโดยไม่ปรากฏชื่อ
การกระทำที่ถือเป็นข้อยกเว้นของการละเมิดลิขสิทธิ์ การกระทำต่อไปนี้ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ กล่าวคือ เจ็ดจุดหนึ่ง การกระทำเพื่อประโยชน์ของการศึกษา ไม่ใช่การหาผลกำไร เจ็ดจุดสอง การกระทำเพื่อใช้งานส่วนตัว เจ็ดจุดสาม การกระทำเพื่อประโยชน์ของราชการ เจ็ดจุดสี่ การกระทำโดยรับรู้ความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของผู้อื่น อายุความแห่งการคุ้มครองลิขสิทธิ์ โดยทั่วไปการคุ้มครองลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นโดยทันทีที่มีการสร้างสรรค์ผลงานขึ้น โดยการคุ้มครองลิขสิทธิ์จะคุ้มครองตลอดของของผลงานผู้สร้างสรรค์ และจะคุ้มครองไปอีก ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์เสียชีวิต สิทธิบัตรคืออะไร สิทธิเป็นทรัพย์สินประเภททรัพย์สิทธิ์ ซึ่งเจ้าของสิทธิ์สามารถใช้อ้างยันต่อบุคคลทั่วไปได้ตามกฎหมาย สิทธิบัตรคุ้มครองมีสองประเภทคือ หนึ่ง การประดิษฐ์ สอง การออกแบบ
สิ่งที่ขอรับสิทธิบัตรไม่ได้ สามจุดหนึ่ง การประดิษฐ์ที่ขอรับสิทธิบัตรไม่ได้ หนึ่ง จุลชีพ และส่วนใดส่วนหนึ่งของจุลชีพที่มีอยู่ตามธรรมชาติ สัตว์ พืช และสารสกัดที่มาจากสัตว์และพืช สอง ทฤษฎีและกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สาม ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ สี่ วิธีการวินิจฉัยและบำบัดหรือรักษาโรคของมนุษย์และสัตว์ ห้า การประดิษฐ์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีครับ
ผู้ทรงสิทธิบัตร ผู้ทรงสิทธิบัตรหมายถึง ผู้ได้รับการลงทะเบียนสิทธิบัตรขณะออกสิทธิบัตร หรืออาจกล่าวได้ว่า ผู้ได้รับสิทธิบัตร อายุให้ความคุ้มครองสิทธิบัตร สิทธิบัตรประดิษฐ์มีอายุ ยี่สิบ ปี นับตั้งแต่ขอวันขอรับสิทธิบัตร สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ มีอายุ สิบ ปี นับตั้งแต่ขอรับสิทธิบัตร
ประเภทของเครื่องหมาย กฎหมายให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับเครื่องหมายทั้งหมด สี่ ประเภทคือ หนึ่ง เครื่องหมายการค้า เป็นเครื่องหมายหรือยี่ห้อ หรือตราที่ใช้เกี่ยวกับสินค้านั้น เพื่อแสดงว่าสินค้านั้นเป็นเครื่องหมายการค้าที่แตกต่างกันไปจากสินค้าของบุคคลอื่น สอง เครื่องหมายบริการ เป็นเครื่องหมายหรือยี่ห้อ หรือตราที่ใช้ว่าบริการนั้น เพื่อแสดงว่าการที่ใช้เครื่องหมายบริการนั้น แตกต่างกันไปจากบริการของบุคคลอื่น สาม เครื่องหมายรับรอง เครื่องหมายที่เป็นเจ้าของเครื่องหมายที่เป็นคนรับรอง เกี่ยวกับแหล่งกำเนิด ส่วนประกอบ วิธีการผลิต คุณภาพ คุณลักษณะอื่นใดของบุคคลอื่น สี่ เครื่องหมายร่วม เป็นเครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายบริการที่ใช้กันในบริษัทเดียวกัน หรือในองค์การเดียวกัน
เครื่องหมายการค้าที่สามารถจดทะเบียนได้ ต้องมีลักษณะตามที่กฎหมายกำหนด สาม ประการ ดังนี้ หนึ่ง ต้องมีลักษณะบ่งเฉพาะ สอง ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมาย สาม ต้องไม่เหมือนหรือคล้ายกับเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น อายุความคุ้มครอง คือ เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนแล้วจะมีอายุความคุ้มครอง สิบ ปี นับตั้งแต่วันยื่นจดทะเบียน และสามารถชำระค่าธรรมเนียมเพื่อต่ออายุความคุ้มครองได้ทุกๆ สิบ ปี เท่ากับว่าอายุความคุ้มครองจะไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าหากเจ้าของชำระค่าธรรมเนียมและต่ออายุความออกไปโดยตลอด